อย่าขออะไรจากจักรวาล ถ้าคุณยังไม่พร้อมรับมัน เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนขอพรทุกวัน แต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ขณะที่บางคนดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาก แต่กลับได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาเรื่อยๆ คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การขอ แต่อยู่ที่ความพร้อมรับมากกว่า การขอพรแบบพลังต่ำกับดักที่เราติดกันมาตลอด หลายคนใช้กฎแรงดึงดูดแบบผิดๆ โดยไม่รู้ตัว เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มขอ ขอเงิน ขอความรัก ขอความสำเร็จ ขอไปเรื่อยๆ เหมือนกับส่งจดหมายหาซานตาคลอสทุกเช้า แต่รู้ไหมคะว่า การขอพรแบบนี้กลับทำให้เราส่งสัญญาณพลังต่ำออกไปสู่จักรวาล เพราะเวลาเราขอ เราก็กำลังบอกว่าเราไม่มีนั่นเอง พลังงานของเราอยู่ที่ความขาดแคลน ไม่ใช่ความอุดมสมบูรณ์ เราอยู่ในโหมดของการไล่ตาม ไม่ใช่การดึงดูด และนี่คือเหตุผลที่สิ่งที่เราขอมันไม่มาสักที เพราะเรากำลังผลักมันออกไปด้วยพลังงานแห่งความขาดแคลนนั่นเอง ทำไมบางคนขอแล้วไม่ได้ ความลับที่ไม่มีใครบอก ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเรื่อง The Secret หรือเรียนรู้เกี่ยวกับ law of attraction มา คุณอาจจะรู้สึกสับสนว่าทำไมตัวเองทำตามแล้วแต่มันไม่ work เลย เหตุผลง่ายๆมีอยู่ 3 ข้อ ความถี่ของคุณไม่ตรงกับสิ่งที่คุณขอ ถ้าคุณขอเงินล้าน แต่ยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร ยังกลัวความมั่งคั่ง ยังมีความเชื่อด้านลบเกี่ยวกับเงิน จักรวาลจะไม่ส่งมันมาให้คุณหรอกค่ะ เพราะคุณกับมันอยู่คนละช่องคลื่น คุณกำลังต้องการมากเกินไป ยิ่งคุณหมกมุ่นกับสิ่งที่ต้องการ ยิ่งแสดงว่าคุณอยู่ในสถานะของขาด ความต้องการที่รุนแรงกลับสร้างแรงผลักดันออกไป ไม่ใช่แรงดึงดูดเข้ามา ภาชนะภายในของคุณยังไม่พร้อม ลองจินตนาการว่าคุณขอน้ำ1 ลิตร แต่คุณถือแก้วขนาดเล็กๆ จักรวาลอาจจะเทให้เต็มที่ แต่คุณก็รับได้แค่ครึ่งแก้วเท่านั้น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จักรวาลไม่ให้ แต่อยู่ที่เราไม่พร้อมรับต่างหาก ความพร้อมภายในกุญแจสำคัญที่หายไป แล้วความพร้อมภายในคืออะไร มันไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิ หรือพูดคำยืนยันกับตัวเองทุกวันค่ะ มันลึกกว่านั้นมาก ความพร้อมภายในคือ สถานะของจิตใจที่ไม่ขาดแคลน คุณอยู่ในโหมดของความสมบูรณ์ แม้จะยังไม่มีสิ่งที่ต้องการอยู่ในมือ คุณรู้สึกว่าตัวเองเพียงพอแล้ว ไม่ได้รอคอยอะไรจากภายนอกมาเติมเต็มตัวเอง มันคือการเคลียร์ความเชื่อเก่าๆที่ขัดขวางเรา เราทุกคนมีความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใต้สำนึก บางคนเชื่อว่าตัวเองไม่สมควรได้ดี บางคนกลัวความสำเร็จ บางคนเชื่อว่าเงินทำให้คนเลวร้าย ถ้าเราไม่เคลียร์สิ่งเหล่านี้ออกไป เราก็จะไม่มีทางรับสิ่งที่ดีเข้ามาได้ และที่สำคัญที่สุด มันคือการขยายภาชนะภายใน ถ้าคุณขอความรัก แต่ยังไม่รู้จักรักตัวเอง คุณจะรับความรักจากคนอื่นไม่ได้เต็มที่ ถ้าคุณขอความมั่งคั่ง แต่ยังไม่มีจิตใจที่พร้อมจัดการกับมัน มันก็จะไหลผ่านมือคุณออกไปอย่างรวดเร็ว ปิดปีแบบไม่ขออะไรเลย ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมคะ แต่นี่คือความจริง ถ้าคุณอยากให้ปีหน้าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ให้ลองปิดปีนี้ด้วยการไม่ขออะไรเลย แทนที่จะเขียนลิสต์ยาวเหยียดว่าอยากได้อะไรบ้างในปีใหม่ ให้เปลี่ยนมาถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันพร้อมรับอะไรได้บ้าง ฉันต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะรับสิ่งที่ฝันไว้ได้ ความกลัวหรือความเชื่ออะไรที่ยังขัดขวางฉันอยู่ ใช้เวลาที่เหลือของปีนี้ทำงานกับตัวเอง ไม่ใช่ทำงานกับลิสต์ความปรารถนา เคลียร์อารมณ์เก่าๆที่ค้างคา ปล่อยวางคนที่ไม่ใช่ของเรา ทำความสะอาดพื้นที่ภายในให้โล่งโปร่ง ยกระดับตัวเองให้เข้ากับสิ่งที่อยากได้ ถ้าอยากรวยก็เริ่มคิดและรู้สึกเหมือนคนรวย ถ้าอยากมีความรักก็เริ่มรักตัวเองก่อน ถ้าอยากสำเร็จก็เริ่มเป็นคนที่มีวินัยและความรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุด หยุดไล่ตาม หยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง หยุดเช็คทุกวันว่ามาแล้วหรือยัง เชื่อว่าจักรวาลรู้จังหวะที่เหมาะสมกว่าเรา และเมื่อเราพร้อมจริงๆ สิ่งที่เป็นของเราจะมาเองโดยไม่ต้องไล่ตาม ปีหน้าจะให้คุณมากกว่าที่คุณขอ นี่คือความจริงที่เหลือเชื่อค่ะ ยิ่งเราหยุดขอ เราจะได้รับมากขึ้น เพราะเมื่อเราหยุดขอ เราก็หยุดส่งสัญญาณแห่งความขาดแคลน เมื่อเราหยุดไล่ตาม เราก็เริ่มดึงดูด เมื่อเราทำตัวเองให้พร้อม เราก็เปิดประตูให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาได้ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอของเรา แต่มันตอบสนองต่อสภาวะของเรา ถ้าคุณอยู่ในสภาวะของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นใจ ความรัก และความสงบ จักรวาลก็จะส่งสิ่งที่สอดคล้องกับสภาวะนั้นมาให้ บางทีสิ่งที่คุณได้รับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณขอ แต่มันจะดีกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีก เพราะจักรวาลเห็นภาพใหญ่ที่เรามองไม่เห็น มันรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา ดังนั้นในช่วงปลายปีนี้ แทนที่จะนั่งเขียนลิสต์ความปรารถนา ลองทำสิ่งนี้แทนค่ะ ปล่อยวางทุกอย่างที่ไม่ใช่ของคุณในปีนี้ ทั้งความคาดหวัง ความผิดหวัง คนที่ไม่เหมาะสม ความเชื่อที่จำกัดตัวเอง ปล่อยให้มันไปหมดเลย จากนั้นให้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความพร้อม ขยายภาชนะภายใน ยกระดับจิตใจ เพิ่มความจุในการรับ ไม่ใช่เพิ่มลิสต์ความต้องการ และเมื่อปีใหม่มาถึง อย่าเริ่มด้วยการขอ แต่เริ่มด้วยการเปิดรับ เปิดรับสิ่งที่จักรวาลอยากจะให้ เปิดรับความเซอร์ไพรส์ เปิดรับสิ่งที่ดีกว่าที่เราจินตนาการ เพราะเมื่อคุณพร้อมจริง ๆ สิ่งที่มาหาคุณจะไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณขอ แต่เป็นสิ่งที่ดีกว่านั้นมากมาย ปีหน้าจะให้คุณมากกว่าที่คุณขอ ถ้าคุณหยุดไล่ตามมัน นี่คือคำมั่นสัญญาของจักรวาล และฉันอยากให้คุณลองพิสูจน์มันด้วยตัวเองค่ะ